ข่าวปัง ข่าวเด็ด ข่าวแซ่บอีหลี อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
กลับมาช่วงนี้นะคะ ต้อนรับกันเลยแอ๊คโชคชัยและโตโต้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาทั้งสองซีซั่นเลยเป็นแชมป์จาก
ครับ
The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นหนึ่งแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันจาก
อืม
The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นสองด้วย
ครับ
วันนี้มานี่คือพิเศษมากๆ
ใช่ครับ
คุณขาเดี๋ยวเนี่ยอีกสักครู่หรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยในไลฟ์ของเราแฟนคลับแบบถล่มทลายมากแล้ว
ใช
ครับผม
แต่ว่าวันนี้มีอะไรพิเศษมาบอกเราด้วยนี่ใช่ไหม
่
วันนี้เรามีพิเศษครับก็คือเรามีตัวอย่างอัลบั้ม
เออ
The Golden Song The Album มาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้ครับ
ใช่
ค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่
ถูกต้องวันนี้เป็น
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างเพลงมาให้ฟังกันเลย
เป็นตัวอย่างเพลง
อ๋
ใช่ครับ
อ
เออซึ่งอัน
ครั้งแรกเลยนะฮะวันนี้ที่จะเอามาให้ทุกท่านรับชมนะครับ
อ๋อวันนี้จะได้ชมตัวอย่างกันเป็นที่แรกเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ซึ่ง
ครับ
ครับ
อัลบั้มนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นบทเพลงทองคำที่ขับร้องโดย สิบสอง นักร้องจาก The Golden Song ที่มาที่ไปความพิเศษของอัลบั้มนี้คือยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแค่เรา สิบสอง คนได้มาร้องมันคือพิเศษอยู่แล้วนะครับและ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ที่สำคัญพิเศษกว่านั้นคือเราได้พี่หนึ่งจักรวาลเนี่ยมาเป็นคนคุมทั้งหมดเลยนะครับผมเป็น
ค่ะ
เออ
โปรดิวเซอร์เพลงให้กับเรา
ครับ
โอ
ต้องบอกว่า
้
ยี่สิบ ผลงานเพลงเลย แล้วก็มีอีก สี่ เพลงพิเศษด้วยนะครับ
ค่ะมีสี่เพลงพิเศษ
มีสี่เพลงพิเศษใช่ครับผมก็สี่เพลงพิเศษนะครับเป็นบทเพลงที่มาจากละครนะครับผมแล้วก็เป็นบทเพลงอ่าที่แต่งขึ้นมาพิเศษสำหรับอัลบั้มนี้ด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
ใช่
ผม
ค่ะมีใคร
ครับ
อืม
บ้างสี่เพลงพิเศษนี้
สี่เพลงพิเศษนะครับมีแอคสองเพลงครับผมแล้วก็มี
ครับ
อ๋อ
น้องผิงผิง
ค่ะ
แล้วก็มี
พี่สปาย
พี่สปายครับผม
พี่สปายอ่านี่คือเป็นสี่เพลงพิเศษ
อืม
ใช่
ที่ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับใครที่ซื้ออัลบั้มนี้ไปหรือว่า box set นี้ไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าในนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพลงแบบรูปเหล่อที่ว่าเรียกว่าหลากหลาย
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
หลายอัลบั้มด้วยกัน
หลายอัลบั้มครับผมในนั้นมีสามอัลบั้มครับผมมีรวม
ครับ
รวมดาว
ดาว
รวม
อ่ารวม
อัลบั้ม
ดาว
ดาว
รวมดาวนะครับผมก็จะเป็นนักร้องหญิงของเรานะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ทั้งหกคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงคู่
อ๋อ
เพลงคู่ด้วย
นั่นเองใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมี
รวมเดือนด้วย
อ่
รวมเดือน
ครับผม
าเพราะฉะนั้น
ด้วยอันนี้คือสามอัลบั้ม
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอแบบเป็นตัวอย่างตัวอย่างของแต่ละอัลบั้มหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
ได้อยู่แล้วครับผม
ได้เลยครับผม
ได้ไหมเอออ่ะพูดถึงอันนี้ก่อนดีกว่านะคะสำหรับเพลงรวมดาว
ครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอย่างที่น้องบอกนะคะว่าเป็นนักร้องหญิง
ครับ
ล้วนๆเลยมารวมตัวกันเดี๋ยวเรามีตัวอย่างมาให้ดูกันก่อนด้วยค่ะ
คิดจะปลูกต้นรักสักกอ เกรงว่าน้องโปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต
รักปักใจโอ้ใครช่วยฉันที โกรธฉันหรือเปล่า อย่าหูเบานะจะบอกให้
อ่
อ่า
เออ
านี่เป็นผู้หญิงล้วน
แค่ตัวอย่างนะ
ใช่นี่แค่
นี่แค่นิดเดียว
ครับผม
ตัวอย่าง
นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม
เท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น
โอ้
อ่ะต่อไปนะฮะเรามีเพลงคู่มาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยครับ
ค่ะ
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่หักนะใคร
จะ ไหนใคร
นนไงคำก็รักสองคำก็รักนกใครสาบนักรักมากเท่าไร
รักเจ้านั้นรักจนหมดใจไม่มีสิ่งใดมาเทียมพี่รัก
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่ที่รักจ๋า
โอ
หุย
้ ฟังแค่นี้รู้สึกไม่พอจริงๆเลยเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ได้ฟังเต็มๆถ้าหากว่าคุณซื้ออัลบั้ม
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องครับ
เออ
เออ จริงๆ ยังมีรวมเดือนด้วยนะคะ อีกหนึ่งอัลบั้ม
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่มีตัวอย่างใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่มีมาให้ฟังครับ
ไม่มีครับวันนี้
อ้
วันนี้
ไม่มี
ทำไมอะคะ
าว
เพราะว่า
เพราะว่ายังไงฮะเพราะเราสองคนนะครับผมจะมาร้องสดๆให้ทุกคนฟังวันนี้เลย
จะมาร้อง ใช่ครับ
พวกคุณนี่เป็นลูกคู่กันดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะฝากกันหน่อยดีกว่าสำหรับอัลบั้มนี้ เชื่อว่าแม่ๆ หลายคนนี่รอควักเงินอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็อัลบั้มนี้นะครับเป็นอัลบั้มแรกของพวกเราทั้งสิบสอง
ครับ
คนเลยนะครับที่รวบรวมบทเพลงทองคำแล้วก็บทเพลงที่ทุกท่านคิดถึงนะครับมาอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับใน box set เรามีอะไรบ้างนะฮะน้องโตโต้
ก็นี่แหละครับจะมี ซี ดี ครับผมนอกจาก ซี ดี แล้วนะครับเรายังมี ยู เอส บีสามารถเสียบฟังได้
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่เสียบอะไรเราสามารถฟังทางมือถือได้เลย
อ่าครบ
ใช่ครับ
มีทุกระบบเลยเพราะว่าเรามีหัวแปลงมาให้ด้วย
เลย
ใช่ครับ
อืม
นอกจากนั้นนะครับผมเรายังมีถุงนะฮะเป็นกระเป๋าผ้านะครับผมเป็น
ค่ะ
ค่ะ
shopping bag นะฮะบอกเลยว่าเซตนี้คุ้มมากๆได้ไปนะครับผม
ครับเพราะว่ากล่องเนี่ยสวยงามนะครับเหมาะกับการเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะไปมอบให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับ
สวย
เออเขาบอกว่า
แล้วก็หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า
ค่ะ
ค่ะ
รอบที่แล้วสั่งไม่ทันโทรเข้าไปแล้วของหมดนะครับตอนนี้
อ่า
ค่ะ
ของล็อตใหม่เรามาแล้วนะครับก็
นี
หุย
สามารถโทรเข้าไปได้ที่
่
O Shopping นะครับที่เบอร์
ค่ะ
หนึ่งสองห้าสองครับผมอย่ามัวรอช้านะครับเดี๋ยวอาจจะหมดอีกล็อตหนึ่งก็ได้
ครับ
นี่
นะฮะ
ใช่
นี่เห็นคิว
อ๋อหน้าจอมีบาร์โค้ด
อาร์ code ที่ขึ้นหน้าจอไหมคะนี่สแกนได้เลยนะ
อ่าครับ
สามารถสแกนที่หน้าจอทีวีได้เลยนะครับผม
สแกนได้เลย
สองหนุ่มเขาก็เลยมาเตือนด้วยตัวเองเลยนะคะ
นี่
ครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหแม่ยกหลายคนบ่นว่าซื้อไม่ทันเพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปนะคะคราวนี้กลับมาแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
เออวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยทั้งสองหนุ่มพวกเราอะขอบคุณแต่ว่าคุณผู้ชม วันนี้จะทิ้งท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากพวกเขาทั้งสองคนนี้แหละขอบคุณทั้งสองคนก่อน
ค่ะ
ยินดีมาก
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
คุณผู้ชมค่ะเตรียมตัวได้เลยค่ะ เตรียมไปฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากโตโต้เพลงท่าฉลอม และต่อกันเลยนะคะ กับแอ๊คโชคชัยในเพลงที่รักค่ะ